ใจหายนาว ทิสานาฏลาเมืองไทยบินเรียนต่อที่ต่างประเทศทำน้ำตาแตกกลางสนามบิน เรียกว่าใจหายไม่น้อยค่ะสำหรับนางเอกสาวนาว ทิสานาฏหลังต้องโบกมือลาเมืองไทยไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียหลายเดือน งานนี้มีครอบครัวและเพื่อนสนิทมาส่ง จนทำน้ำตาแทบแตกกลางสนามบิน โดยแฟนหนุ่มนิววงศกรได้บินไปส่งและอยู่เป็นเพื่อนสาวนาวสักพักด้วยทั้งนี้นาวได้เช็คอินที่สนามบินพร้อมโพสต์ความในใจว่าแผนมาก็หลายเดือนอยู่ พอใกล้ๆก็เริ่มทยอยเก็บของเก็บเสื้อผ้า ทุกครั้งที่เริ่มเก็บมีใจบิวนิดๆมาวันหนึ่งเก็บจนห้องว่างเปล่ามองดูก็โหวงโวงแปลกตาดีแฮะ และวันเดินทางก็มาถึงทุกอย่างดูไวมากตั้งแต่ก้าวเข้ามาในสนามบิน กอดกันทักทายพูดคุยหัวเราะสนุกสนาน จนถึงเวลาที่ต้องเดินเข้าไปจริงๆ ได้แต่โบกมือ bye bye บอกเลยโคตรใจหาย ขอบคุณที่มาส่งกันนะ เกรงใจมากมันเช้าจริงๆ แล้วพบกันใหม่นะ bye Thailand ท่ามกลางเหล่าเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนคลับ ที่ต่างเข้ามาคอมเมนต์อวยพรให้นางเอกสาวประสบความสำเร็จและเดินทางปลอดภัยกันอย่างมากมายค่ะ